สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Comic World Daily นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคู่ปรับของชาแซมที่พูดเมื่อคลิปก่อนนะฮะ คนนั้นคือ Black Adam นั่นเองครับ โดย Black Adam นั้นได้พลังมาจากพ่อมดชาแซม เช่นเดียวกับชาแซมนั่นเองนะครับ โดย Black Adam เป็นนักรบคนแรกที่ได้พลังนี้ ในสมัยอียิปต์โบราณครับ ชาแซมได้เห็นว่าอดัมเป็นนักรบที่เก่งกล้ามากๆ เขาจึงให้พลังของเทพอียิปต์ทั้ง หก สิงไว้ในตัว โดยเทพทั้ง หก องค์นั้นได้แก่ชู เฮอร์เชฟ อามอน ซีเฮตู อันพู แล้วก็เมนตู โดยชื่อของเทพทั้ง หก องค์นั้นรวมกันจะได้คำว่าชาแซม และเมื่ออดัมพูดคำว่าชาแซม พลังจะมาสถิตในตัวเขา โดยพ่อมดนั้นคาดหวังให้เขาเป็นผู้พิทักษ์เมือง และขนานนามเขาว่าไมตี้อดัม แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็เกิดถูกพลังครอบงำ แล้วก็โจมตีเมืองและฟาโรห์และครอบครองเมืองด้วยความรุนแรงและความหวาดกลัว ทำให้พ่อมดนั้นพยายามจะกำจัดเขามาก แต่พลังของอดัมนั้นเยอะมากๆ ทำให้พ่อมดไม่สามารถเรียกคืนได้ สิ่งที่ทำได้มีเพียงส่งเขาออกไปในอวกาศเท่านั้น แต่แล้วเมื่อยุคปัจจุบันมาถึง Black Adam ได้กลับมาบนโลกเพื่อแก้แค้นนั่นเอง โดยเขาใช้เวลาบินถึง ห้าพัน ปี
Not spend five thousand years traveling across the infinite void of space to be thwarted by some man-child.
แต่แล้วพ่อ มดชาแซมก็ได้เลือกผู้ กล้าคนใหม่ ซึ่งคือบิลลี่แบสซันมาเป็นชาแซมนั่นเอง โดยการต่อสู้นั้นดุเดือดมาก ไม่มีใครแบบรู้ผล จนบิลลี่นั้นต้องใช้ trick ที่ว่าให้อดัมพูดคำว่าชาแซมเพื่อให้เขาสูญเสียพลัง และกลายเป็นร่างกายมนุษย์ธรรมดา และเขาก็แก่ตายลงด้วยอายุขัยที่มีถึง ห้าพัน ปี แต่เรื่องของอดัมยังไม่จบแค่นี้นะครับ อดัมได้ถูกคืนชีพขึ้นมาโดยด็อกเตอร์ซิลวาน่า และเรื่องของอดัมนั้นยังมีอีกแง่มุมหนึ่งใน Universe ห้าสิบสอง ของจักรวาล DC อดัมไม่ได้ถูกส่งไปในอวกาศ แต่กลับถูกขังในเครื่องรางแทน และคนที่มาพบเครื่องรางก็คือสามีภรรยาแบสซันหรือพ่อของบิลลี่นั่นเอง ซึ่งสามีภรรยาก็ได้ตายจากเหตุการณ์นั้น ซึ่งทำให้บิลลี่เป็นเด็กกำพร้า และเป็นเหตุที่ทำให้เขาได้เป็นชาแซมคนใหม่ในอนาคต และนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆของ Black Adam เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากดูตอนไหน หรืออยากดูใครเพิ่ม สามารถคอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe รายการนี้ หรือถ้าท่านผู้ชมเป็นคอหนัง สามารถเข้าไปดูรายการของผมใน Channel monnandfriends ได้นะฮะ ซึ่งเป็นรายการแนะนำหนัง แล้วก็มีการจัดอันดับเรื่องต่างๆ ขอบคุณครับ